สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่ปูมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับสิถืกหรือบ่ถืกอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เด้อ เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่าวหน่องก็เอาอยากเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เห็นได้ฟังกัน งวดนี้วันที่1 ธันวาเฮามารับโชคไปนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดี บ่าวหน่องก็เลยมานั่งเล่นอยู่กระท่อมปู่นี่แหละครับผม แต่ว่าบ่ได้นั่งอยู่กับปู่ดอกนั่งอีกฝั่งหนึ่งทั้งพี่ เดี๋ยว เกี่ยวข้าวแล้ว เสร็จข้าวเสร็จน้ำแล้ว เดี๋ยวบ่าวหน่องมี บุญสิมาบอกทุกคน ก็เดี๋ยวเป็นเรื่องอีหยังเดี๋ยวจังมาเบิง จังมาฟังกันให้แล้วงานก่อนครับให้แล้วงานแล้วเขาก่อนจังว่ากันนะครับเนาะบอกกับปูไว้แล้วล่ะ พี่ปู ก็เพิ่งเคยได้เจอกัน แต่ว่าเว้าเรื่อง ปูนี่กับเพิ่นนี่มาค่อนข้างจะหลายรอบแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งเคย ได้ฝันเพิ่นครั้งนี้ครั้งแรกครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่น เหมือนกับว่าเพิ่นฝันเห็นพระ ฝันเห็นพระ บัดนี้ พระองค์นั้น ก็บ่ทันเฒ่าแฮงดอกเพิ่นว่า มาย่างมาแต่ทางไหนก็บ่ฮู้ มาบอกให้เพิ่นไปส่ง เพิ่นบอกว่าโยม พี่ปูนี่เป็นผู้ชายเด้พี่ปูนี่เป็นผู้ชายโยม ไปส่งอาตมาแน่ อาตมาสิไปวัดเพิ่นว่าสินะ บัดนี้พี่ปูเราก็เลยเราก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด เราก็ว่า หลวงพ่อมาแต่ไสครับ โอ้ยหลวงพ่อก็ย่างมาเรื่อยนี่ล่ะเพิ่นว่า ก็ย่างมาเรื่อย บัดนี้ ก็เลย เมื่อย ก็สิไปวัดนี่ล่ะแต่ว่าเมื่อยไปส่งแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิไปส่ง บัดนี้เพิ่นก็เอารถเพิ่นออกมา พอบัดนี้ เอารถมา สิย่างไปเอารถขึ้นไปสตาร์ทรถ รถสตาร์ทบ่ติด รถเพิ่นน่ะสตาร์ทบ่ติด เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดล่ะหลวงพ่ออันรถสตาร์ทบ่ติด ไสมานี่เบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นก็ย่างไปเพิ่นก็ย่าง หลวงพระนั่นก็สิย่างขึ้นไป รถ พอย่างไปฮอดรถ เพิ่นก็เปิดประตู รถแล้วก็ ขึ้นเทิง รถแล้วก็นั่ง นั่งแล้วปึ๊บเพิ่นก็ว่าเอาลองสตาร์ทเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นบอกพี่ปูนะ สตาร์ทเบิ่ง พี่ปูว่าก็สตาร์ทรถครับ รถติดบัดนี้ แล้วก็งงเอ้า ตอนแรกรถบ่ติด บัดหลวงปู่หลวงพ่อมานั่งรถคือติดว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลย ได้ขับรถไปส่งหลวงปู่ เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยบอกว่า ปะ คือจังเป็นแบบนี้บ่าวหน่องพุ่นนะอ้ายก็บ่เคยพี่ก็บ่เคยเห็นเพราะอ้ายเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิเนาะอ้ายก็บ่เคยฝัน พี่ก็บ่เคยฝันจังซี่เทื่อเด้บ่าวหน่องแต่ว่าแปลกมารอบนี้ฝันเห็นพระเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นสิมาให้โชคบ่ฮึ บ่าวหน่องก็ว่าก็บ่แน่นะ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด ก็ลองซื้อไว้เบิ่งที่ละทะเบียนรถน่ะบ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ ทะเบียนรถพี่ปูนะครับ7699 7699อายุพี่ปู52ปีครับผม อายุพี่ปู52ปี ทะเบียนรถเพิ่น7699บ่าวหน่องเอิ้นเพิ่นอ้าย เอิ้นอ้ายแน่เอิ้นพี่แน่แล้วแต่สีจังหวะเอิ้นกัน ก็ลองมึงครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่1พฤศจิก1ธันวา67พระขอขึ้นรถให้ไปส่งอยู่วัดว่าซั่น นะก็ลองเบิ่งนะครับเด้อเพื่อ มีโชคไปนำกันบ่าวหน่องกัน มักอยู่ เลขเก่าๆนี่มักหยังเพราะเลขเก่าๆนี่เป็นเลขทะเบียนรถอีหลาน้อยบ่าวหน่องนั่นล่ะ9902นั่นบ่าวหน่องยังซื้ออยู่เด้ บ่าวหน่องยังนำซื้ออยู่ ก็ลองเบิ่งเพื่อมีโชคไปนำกันดอก9902นี่บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่ แล้วก็เลขรายวันบ่าวหน่องก็ซื้อไว้คือกันติดๆไว้เพื่อมีโชคนะ อ่ะลองมันครับเด้องวดนี้วันที่1ธันวาเฮามารับโชคไปนำกันผู้ใดอยากบูชาตะกรุดหนุนดวง ตะกรุดผ้าขาวเสริมดวงแล้วก็เหรียญหลวงปู่บ่าวหน่องก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ กัลยาณมิตรที่ดีทุกคนที่เขามาช่องบ่าวหน่องที่เขาทักไลน์มาพูดคุยกันถึงจะบ่บูชา มีตัวเลขให้ มีความฝันให้ ก็โอเคล่ะครับ บ่จำเป็นว่าบางคนว่า โอ้ยบ่ได้บูชานำเพิ่น ย่านเพิ่นบ่เว้านำ บ่เกี่ยวครับ เว้านำคือเก่าครับแต่ว่าถ้ามีฝันนำหรือถ้ามีตัวเลข อันให้มาฝาก FC ท่านอื่นนำก็สิเป็นการ ดี อีกขั้นนึงเลยล่ะ สำหรับบ่าวดอกนะคันมีตัวเลขน่ะเอามาแบ่งปันกันครับถ้ามีตัวเลขมีความฝันเอามาแบ่งปันกันก็ให้ทุกคนได้เห็นได้ฮู้ได้รับโชคไปนำกันคือกันเนาะครับเนาะอ้าว7699ครับนี่คือทะเบียนรถ ของพี่ปูครับที่ว่า ฝันว่าพระมาขอขึ้นรถนะ ให้ไปส่งลองมันครับเด้ออายุคนฝัน52ปี เพื่อเฮามีโชคไปนำกันอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ เลขงวดนี้ก็มีผู้ใดบอกได้ครับเลขซุมื้อนี้ ออกมั่ว บ่าวหน่องบอกนะ บ่าวหน่องเว้าเลยได้เลยว่าออกมั่ว จับทางบ่ถืก บางคนก็ฝันดี แต่บ่เข้า บางคนได้เลขมาเบิ่งบ่เป็นตาออก มันก็ออก ประมาณนี้นะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองหลวงปู่สวงให้พี่เพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญ จับลูกปิงปองให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับให้อยู่ดอก ทั้งลูกปิงปองแล้วก็จุดธูป บางคนก็บอกให้จุดธูป บางคนก็บอกให้จับลูกปิงปอง แต่ว่าส่วนมากนะสิให้จับลูกปิงปอง เพิ่นบอกว่าบ่าวหน่องจับลูกปิงปองแม่น เพิ่นว่า อ่ะ อิหยังมันก็บ่ฮู้เนาะ มันก็เกิดขึ้นได้เบิด แต่ว่าเลขเก่าหลวงปู่ เลขธูปเก่าหลวงปู่ บ่าวหน่องก็ยังซื้ออยู่เด้ 252 ยังนำอยู่ 252 225 หรืออีหยังนี่ล่ะ ประมาณนี้ บ่าวหน่องก็ยังนำอยู่ แล้วก็เลขธูปปู่ โอ้ย เลขปิงปองเนาะ บ่าวหน่องจับได้ 477 มื้อนั้นบ่าวหน่องจับสามลูก เดี๋ยวงวดนี้บ่าวหน่องสิจับแค่สองลูก แล้วก็จุดธูปเอา จั่งซั้นดีกว่า เลขมันจั่งสิบ่หลายโตเนาะ มันจั่งสิบ่หลายหาง ก็คอยติดตามครับ พี่หลายคนครับ ให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิจัดการให้นะครับเนาะ มีทั้งให้เฮ็ดคลิป แล้วก็บ่ให้เฮ็ดคลิป แต่ว่าบ่าวหน่องถ่ายรูปไว้ทุกคนครับ บ่าวหน่องถ่ายรูปไว้ทุกคน เพราะว่าบ่าวหน่องสิอัดวิดีโอไว้ เวลาบ่าวหน่องจับลูกปิงปอง บ่าวหน่องสิอัดวิดีโอไว้ แล้วก็ส่งให้เพิ่น จั่งใดก็จั่งมาเบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ะ งวดนี้วันที่ 1 ธันวา เฮามารับชมไปนำกัน ส่งท้ายปีครับ 1 ธันวา 16 ธันวา ต้อนรับปีใหม่กันเนาะครับเนาะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนส่งท้ายแล้ว ผู้ใดเฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายดี ให้มีกำไรหลายๆ แล้วก็ผู้ใดทำการทำงานก็ให้ได้เลื่อนขั้นทุกปีทุกปี ชีวิตครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ บ่าวหน่องเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 1 ธันวา 67 769952 สวัสดีครับ